อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นสร้อยคออิตาลีลายน่ารักค่ะ ลายเขาจะแปลกตานะคะ เวลาใส่เนี่ยความยาวจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ชิ้นนี้ยาวประมาณ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ เรามาดูลายกันใกล้ๆนะคะ ลายเขาจะวิ้งวิ้งด้วย วิ้งวิ้งแล้วก็ใหม่เลยนะ ยังใหม่อยู่เลยค่ะ นี่สวยเลย ชิ้นนี้น้ำหนัก ห้าจุดแปดหก กรัม ความยาว สิบเจ็ด นิ้ว ทองแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นสองลายแบบนี้นะคะ จะมีสีขาวแล้วก็สีทอง สองสี มีตอกอิตาลี แล้วก็มีตอก เจ็ดห้าศูนย์ ค่ะ เรามาดูตัวล็อกค่ะ แข็งแรงดีนะคะ นี่ ใหม่มากเลย หมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ท่านใดชอบนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ ท่านที่ต้องการสร้อยคอนาคนะคะ แล้วเส้นยาวๆแบบนี้ หนาๆ หนาเลยนะ เน้นย้ำนะคะ เส้นนี้หนาเลยและเป็นราคาเก่าด้วย เพิ่งไปเจอมาอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เดือนเจ็ดนะคะ หกหก หมื่นสี่พันห้า ทอง เก้าเค ก็คือหมายถึงนาคนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่า เก้าเค หรือ สี่สิบ ค่ะ น้ำหนัก หนึ่ง บาทนะคะ สิบห้าจุดสองแปด กรัม ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วสวมหัวได้ อันนี้นะให้ราคาเดิมนะ ตอนนี้ทองบาทหนึ่งสี่หมื่นกว่าแล้วนะคะ นาคนี่ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทองนะ ราคานะคะ ปกตินะ ชิ้นนี้ให้ราคาเดิมอยู่ค่ะ จัดไปเลย จัดไปเลย แล้วสวย ขัดมันขัดอะไรให้เรียบร้อยแล้วด้วย ก็ยังมีอยู่อีกหนึ่งเส้นเนี่ย เส้นสุดท้ายแน่นอนแล้ว เพราะว่ารื้อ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 เกะยังตกอยู่นะคะ ตกอีกหนึ่งชิ้นน่ะ ก็ให้ราคาเก่าไปเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นงานสภาพอะไรสวยกริ้งวิ้งวับ นาขัดให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เส้นนี้ขัดให้เรียบร้อยแล้วที่สำคัญหนาด้วยอ่ะ คุณดูค่ะ หนาเลยนะ อันนี้คือแบบตาจริงก็หนานะ ตาจริงก็หนานี่นะยังไม่ได้ขยาย ถ้าขยายเนี่ย อ่า นี่แบบนี้ หนาหนาเลย หนาหนาเลยและสวมหัวได้นะคะ แข็งแรงทนทาน วิ้งวับแวววาวเหมือนใหม่กริบ ให้ราคาเก่าด้วยค่ะ ทักได้เลยนะคะท่านใดที่มองหาแหวนเพชรสองแถวจะใส่ติดนิ้วนะคะ ลองดูชิ้นนี้ค่ะ ลวดลายเขาดูแปลกตาดี แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีต่างหูแบบเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ จัดเซตใส่คู่กันกับแหวนวงนี้ได้เหมือนกันนะคะ เพชรสวยค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาส่งเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดเก้า สองจุดเก้าสาม กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ สอง ตังนะคะ สิบสอง เม็ดรวมเป็น ยี่สิบสี่ ตังค่ะ น้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด หันข้างดูขาวเลย ขาวๆเลยนะคะ ไฟดีค่ะ อบหน้านิ้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ เซน เกือบจะครึ่งเซนแล้วนะคะ แล้วก็ความกว้างแบบนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ มิล ตัวเรือนวิ้งวับแวววาว สะอาดสะอ้านสวยงาม เพชรสวย เป็นราคาส่งนะคะ ชิ้นงานเป็นชิ้นงานราคาส่งคุณพิจารณาความสวยความงามรายละเอียดต่างๆได้เลย บางทีสงสัยเอ๊ะทำไมถูก จะเป็นเพราะมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรที่เราจะปกปิดคุณเลยนะคะ เปิดเผยจริงใจค่ะ แล้วก็ให้ดูกันชัดๆนะคะ ไซส์ห้าสิบ ท่านใดที่นิ้วเล็กก็ฝากพิจารณาดูค่ะ ส่วนท่านที่นิ้วใหญ่นะคะ ใหญ่กว่านี้เพิ่มได้ สามถึงสี่ เบอร์ค่ะ ก็ไปที่ ดี โอ สยามชั้นสามได้เลยเพิ่มไซส์ได้ ถ้าใครนิ้วเล็กกว่า ห้าสิบ หรือต้องการใส่ที่นิ้วประมาณน้อยกว่า ห้าสิบ แจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้นะคะ ไฟวิ้งวิ้งดี ใส่ติดนิ้วได้เพราะว่าเตยแหวนเขาจะสั้นๆค่ะ น่ารักค่ะ วงนี้ท่านที่ต้องการแหวนเพชรแบบ old cut นะคะ old cutting หมายถึงเป็นเพชรที่เจียมือในสมัยโบราณนะ แล้วก็ก้นตัด เขาเรียกว่า old cut หรือ old mine cut นะคะ วงนี้คือใช่เลย คุณจะสังเกตเห็นว่า old cut เนี่ยจะมีก้นตัดเงี้ย อย่างนี้เห็นไหมคะ ตรงกลางนี้ เห็นเป็นจุด จุดนั้นคือเขาตัดก้นนะคะ เป็นสไตล์ดีไซน์ของโบราณเนี่ยค่ะ แบบเพชรโบราณเนี่ยเห็นไหม นี่ค่ะ แล้วไฟดีเล่นไฟ น้ำเขาจะไม่ได้ขาวโอโม่นะคะ เขาจะขาวแบบคลาสสิกของเขาอ่ะ แล้วไฟดีค่ะ ท่านใดที่มีต่างหูกระจุกนะคะ แนะนำเลยนะ ชิ้นนี้ราคาส่งเหมือนกันค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ ทองคำขาวค่ะ สิบแปด เค น้ำหนักชั่งรวม สองจุดเจ็ดแปด กรัม เพชรรวมทั้งหมดประมาณ หนึ่ง กะรัต ไซส์แหวน ห้าสิบสาม ชิ้นนี้มองว่ามันมาจากเมืองนอกนะ ชาวสยาม ชาวแบงคอก ชาวบางกอกเรานะ เป็นผู้ดีที่ ถือว่ามีประวัติศาสตร์ยาวนานนะคะ กรุงเทพเนี่ย มีการค้าขายตั้งแต่สมัยอยุธยาเข้า มีต่างชาติเข้ามาเยอะแยะ แล้วก็มีการเดินทางไปยังเมืองนอกเมืองนานี่ตั้งแต่สมัยร้อยกว่าปีก่อนแล้วนะ เพราะฉะนั้น เราจึงมีเนี่ยค่ะ ชิ้นงานที่ดูสวยดูแปลกนะ แล้วก็ ดูเหมือนกับ เป็นยุควิกตอเรียด้วยนะคะ ด้านข้างก็มีเพชรด้วยค่ะ ด้านข้างก็มีเพชร อันนี้เป็นเพชร โอลคัต สวยมากแล้วก็แปลกมากมาในราคาส่งนะคะ ราคาส่งราคาเก่าๆเลยอ่ะ ต้องการจะแบ่งปันให้คุณเก็บรักษาไว้ค่ะ สวยมากวิ้งมาก ท่านใดชอบนะคะ ทักได้เลยค่ะ สร้อยข้อมือพลอยแฟนซีค่ะ ชิ้นนี้คุณสามารถใส่ติดข้อมือได้นะคะ มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม หกจุดสี่แปด กรัม ความยาว สิบหกจุดห้า เซนค่ะ สวยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูพลอยใกล้ๆนะ ติดข้อมือได้เลยนะคะ แล้วน้ำหนักดีนะ หกจุดสี่แปด กรัม เป็นราคาเก่าค่ะ ไพลินสีเข้มๆแบบน้ำเงินสด แล้วก็ ทับทิมออกแดงอมม่วงนะคะ มรกตสีเขียวค่ะ เขียวแบบกรีนกรีนแบบ กรีนหวานกรีนฉ่ำๆ ต่อมาเห็นไหมคะ ทีละล็อกทีละล็อกค่ะ สวยมาก งานสวยใส่ติดข้อมือได้คนที่ชอบพลอยนะคะ ดูเป็นพิเศษได้เลยค่ะ ราคาเป็นราคาเก่าค่ะ ก่อนทองสี่หมื่นนะคะ ยังคงราคาเดิมอยู่ double lock มีหนวดกุ้งด้วยสองข้างค่ะ โอ้โหพลอยวิ้งดีนะ ใส่ติดข้อมือได้ค่ะ แล้วก็ช่วงช่วงโซ่ก็ไม่ได้บางนะคะ ไม่ได้บาง แต่ก็ไม่ได้ว่าหนาหนานะ ชิ้นงานก็คือสมส่วนนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังด้านหน้าอะไรนี่คือ กริ้งกริ้งเลยนะ ต่อมาเรามาดูไซส์พลอยพร้อมรวมกระเป๋านะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่ สี่มิลโดยประมาณค่ะ อยู่ข้อมือเราจะเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนี้เลย ใส่กับเสื้อได้หลายเฉดสีนะคะ ติดข้อมือได้ด้วย เป็น daily jewelry daily ที่คุณแบบใส่ได้บ่อยใช้งานได้จริงนะ บ่อยๆได้เลยค่ะ วันนี้จบลงแล้ว ห้า รายการ ชอบรายการไหนอย่างไร โทรได้ส่งข้อความได้ โทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่งข้อความได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ถ้านาไม่ได้ตอบกลับหรือตอบกลับช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดติดต่อกลับไปนะคะปึ๊บ ล็อกให้ดูแน่นดี ตึ๊บ อ้าวโห เสียงดังดี โอเค งานสวยน่ารักมากพลอยวิ้งนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ